สภาพ กะสวัสดีตอนเช้าพี่น้องจ้าโพพี่เวมาฮอดเฮือนไอซีเพราะว่าสิพากันไปขุดกบอยู่ที่นาของไอ้แขกแต่ว่าสิปั้นข้าวก่อนพี่น้องจ้า ได้อะไรกินเนาะเพราะว่าเพิ่นเอิ้นมากินแต่เช้าแล้วจ้าวันนี้ก็ได้
หลาย
มาค่ะ
มาจ้ามาจ้า
ได้อะไรกินจ้าวันนี้
กุ้งก้อยจ้า
ก้อยกุ้งจ้า
แต่ว่าคั่วนะจ้าเราไม่กินดิบแบบนี้
จ้า เรามากินดิบนะคะ ก้อยกุ้งจ้าพี่น้อง
กินข้าวเช้าจ้าพี่น้องโทษทำอาติกินข้าวยังมากินก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งก่อน
พอพญาคันละหามาเราไปกินเรา กุ้งหอยเราบอกกิน
เอาบ่กิน
เราแพ้
อ๋อโอ้ยน้องเปิดไฟก่อนพี่น้องจ้าเบิ่งดีกว่า
กุ้งทะเลกินได้ จ้าพี่น้อง
มาเด้อจ้าปั๊บมากินพี่น้องจะสิไปเขาทงไห้ทงนาเส้นเก่าเส้นเคยค่ะไปค่ะ
ข้าว จ้า
มันกินข้าวมันได้ซ้ำคน
จ้า
มาเรียนคนก็ได้เนาะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อไผก็ได้
มาเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
จ้ากินข้าวเช้าจ้า
จ้า
ยังชีวีมคือเก่ามีแต่อาบผู้เดียวที่ล้างหน้า
ลูกแพ้สกันพี่น้องเอ้ยหน้าเฮา
เอาไปปลูกอันนั้นน้องลงไปคุดเอาค่ากับคนที่ใครมาปลูก
เอามาปลูกใกล้ๆแนมจะบริยาก
ข้าวเนาะ ข้าวงานบ่
จ้า
ของเราเป็นเม็ดกลัวเนาะ
หงสีใหญ่
ของเรามุน มามามาพี่น้อง
นะคะก้อยกุ้งจ้า
ข้าวจานเดียวมันนี่ก็ข้าวจานเดียว กุ้ง
เย็นเด้ ตะกี้คือว่าบ่เย็นปานใด ข้าวอัน ของเธอมันอันนั้น
อืม
สั้นน่ะเขางานห้องกินเขางาน
ตรงนั้น
บอกมันเป็นที่ อยากมุ่น มันเป็นอะไร
บอชี้ที่ก็แต่ว่ายังมุนเด่น
มันบอก
มึงชื่อน้อยบอ
มันชี้ไงกับมัน
มันเข่ามันหาไม่สองแบบ
โอ้ยเขาอ่านให้ตัวจนก้อย
<laughs> เออจนก้อยว่านั่น
จนห่วงฮัก
เอาเม็ดน้อยด้วยกันอยู่เนาะเอาก็ฮักเนาะ
ข้าวกลางนะ ข้าวกลางมันบ่ฮัก
ตากได้ผล
ถือสิบกอย
เราตามมาตีว่ากินบ่ก็กุ้ง ว่ามันไม่ใช่พอบ่กินกุ้ง ก็ชวนมาก ไปยังไงแล้วก็หาไม่อยู่ ว่ามันจะกินว่าโอ้ยไปเบิ่งว่าง
ก่อนก่อน
แล้วเราก็จะไป จับกบ
นายแขก มาจ้าแต่ที่ได้บอกเป็นนี่
เนาะ แล้วก็สิไปหาก็ได้แล้ว
แดดคนนี้แดดคนแต่ดู
มันดูทรงที่อุ่นแน่อยู่ทรง อยู่
ล้มมันทำร้านไป
อืม
ร้านนี่ล้มล้ม น้ำ กินน้ำมันแล้ว ใส่พริกรอใช่ไหม
อืม ตลาดกันวันนี้เพิ่งก็ลงมา
มาเร็วมาเร็ว โอ้ยกุ้ง แกะมันไปทางไหน
มาเยอะ
ก่อน
มันกินผักเหรอ วันนี้ขายแล้วก็กินกุ้งแล้วก็กินกระบาด
วันวัน มันบุกว่า
ไอ้นี่เราก็กินกุ้งมาจาก มันก็กินอยากกินทาดกุ้งทอด กุ้งเขาก็ไม่จะก่อยแล้วเนาะ
เนาะ เอา
สองบอก สองแม่
ก็ขอ
มาหาเยอะ
แล้วมันจะเปิด
มาเด้อมาเด้อ ปลากุ้ง
ไปค่ะรอเลย
นอนตื่นจะได้เด้อ5 โมง
อืม
ลงมาแล้วกัน
แจ่วมันอ่อนหวาน
ขนาดใช้ขาวนี่ยังกระแดงขาว คนเดียว
อ้าวหวานบ่เผ็ด
ยาว
อ๋อมันก็ไม่จะได้เนาะ
เผ็ดจอดเผ็ดจ้ะ
แล้วปุ๊กกับแม่
นอนนะ
มาเวลาของเพื่อน
มันสุกมา
มาให้อื่นหัวมา เขาบอก
มันนอนไปแล้ว เนี่ยวันนี้ก็ย้อนมาผสมแห้งเขาห้างเขา ลงรถนี่ต้องไป
ทำไมจ๊ะ
เอาแล้วกิน ทานว่ากินนั่น นี่
มันก็กลุ่มมาก
คือไม่ได้ร่มนะไปร่มไปร่ม
พ่อหนังเยอะมากแบบอื่น
นอน
เมื่อไรเดี๋ยวมาแบบอื่น
นะ
เดี๋ยวมานอนไปต้องไอ้น้อง คืนเหรอ
มันบอกว่าแม่มันวันหยุดของแม่มันข่าวบอกมันแม่ว่าข่าวเดินวันหยุดเนี่ย เดินแล้วเดินมา เนาะ
ร้านมันทำใจนะ
ว่า
ต้องมีพอดีกินเนาะ ต้องมีใจ สูงสองพวกเป็นหมามาก่อน ตัวแบบ
เกิดงามงามปลูกมันเหงา
มันมีหมาก็หมา น้ำเดี๋ยวก็แล้ว คนเมืองหอด
งาม
ไปพี่น้อง ลาไปจากพี่น้องเอ้ย ไปตามตอนไปคุดกบกันแล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า